สำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ โดยความร่วมมือกับบริษัทเทลทูเทลจำกัด นำโดยคุณสินินาถเองตระกูล จัดงานการกุศลเพื่อระดมทุนครั้งใหญ่ Hope for Hunger Charity Night Talk and Concert เพื่อช่วยเหลือภาวะขาดแคลนอาหารที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อน ในประเทศเอธิโอเปีย เคนยา และโซมาเลีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพถนนราชดำริ โดยมีแขกรับเชิญพิเศษคุณกิติสิงหาปัตย์จากข่าวสามมิติ เสวนาเรื่องสภาวะโลกร้อน พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง นำโดยคุณสหรัฐสังคปรีชา คุณอัญชลีจงคดีกิจ คุณทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี คุณวิยดาโกมารกุลณนคร คุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ คุณมัมลาโคนิก คุณรวิวรรณจินดา คุณศพชัยไกรประยูรและทีเจสเตอร์ร่วมแสดงครับ
ค่ะยังไงก็ตามนะคะกี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสปอนเซอร์ที่ให้เกิดงานในวันนี้ได้นะคะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กี้มีความรู้สึกว่า กี้โทรไปหาเนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะยินดีช่วยเหลือค่ะแล้วก็นอกเหนือจากคอนเสิร์ตในวันนี้ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ยังบริจาคแล้วก็ติดตาม โปรเจกต์ UNHCR ได้เรื่อยๆนะคะ
พี่ขาย้อนถามถึงความตั้งใจสักนิดนึงทำไมเราถึงได้ตัดสินใจที่อยากจะนำเงินมาบริจาคให้กับทางมูลนิธิอะค่ะ
ค่ะก็คือนอกเหนือจากที่กี้ได้ช่วยคนไทยไปพอสมควรแล้วนะคะเราก็ยังนึกถึงสังคมแล้วก็นึกถึงชาวโลกด้วยอะค่ะว่ายังมีคนอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่เขาได้รับผลกระทบจากเรื่องของ climate change ค่ะกี้ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งอะนะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นดีกว่าที่ทำให้ทุกคนได้ตระหนักอะค่ะถึงสภาวะโลกร้อนค่ะ
พี่คะเห็นได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรหลากหลายเลย หลังจากนี้จะมีกิจกรรมหรือว่าโครงการอะไรดีๆเกิดขึ้นต่ออีกไหมคะ
จริงๆแล้วทาง UNHCR นะคะมีโครงการอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งตัวกี้เองตอนนี้ก็ทำจบที่โปรเจกต์นี้แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวกี้จะมาบอกเรื่อยๆแล้วกันค่ะว่าจะมีอะไรต่อไปนะคะ
สุดท้ายนี้พี่มีอะไรอยากขอบคุณพันธมิตรไหมคะที่ว่าได้มาร่วมบริจาคกันในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็อย่างที่กี้เรียนอะนะคะก็ขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะที่เวลาที่กี้โทรไปหากี้รู้สึกว่าทุกท่านไม่ย่อท้อเลยแล้วก็ รู้สึกว่าเราได้การสนับสนุนเต็มที่เลยอะค่ะ